โรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ ห้าสิบเก้า เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ภายใต้โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตั้งอยู่ที่บ้านศรีพัฒนาหมู่ที่ ห้า ตำบลจอมศรี อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง โดยโรงเรียนของเรามีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ปัจจุบันได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากสภาพทั่วไปของโรงเรียนที่ประสบปัญหาการทิ้งขยะในแต่ละวัน ซึ่งมีปริมาณมาก การจัดการขยะจึงเป็นกระบวนการที่สำคัญ ต้องมีการวางแผนการดำเนินงาน เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ซึ่งการจัดทำโครงการโรงเรียนปลอดขยะนี้ จะช่วยจัดการขยะมูลฝอยภายในสถานศึกษาและชุมชน เราจึงจัดทำโครงการนี้ขึ้น
สำหรับนโยบายการสนับสนุนและแผนการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ ห้าสิบเก้า ผู้อำนวยการ คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ได้ร่วมกันประชุมวางแผนกำหนดนโยบาย โดยมีจุดเน้น คือต้องการปลูกจิตสำนึกให้นักเรียน รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างประหยัดและรู้คุณค่า ภายใต้วิสัยทัศน์ ปฏิบัติการเชิงรุก นำพาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่วิถีชุมชน โดยมีการดำเนินงานร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรี โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะลดปัญหาขยะในโรงเรียนตั้งแต่ต้นทาง โดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส ให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สะอาด มีบรรยากาศที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชม วิธีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School และวิธีการจัดการขยะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของเราครับ จากสภาพทั่วไปของโรงเรียนที่ประสบปัญหาการทิ้งขยะในโรงเรียนแต่ละวันมากขึ้น ทุกคนได้ตระหนักถึงปัญหานี้ โรงเรียนของเราจึงได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะครับ โรงเรียนของเราได้สอดแทรกองค์ความรู้ด้านการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม โดยการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ มีการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ผ่านเสียงตามสาย และจัดป้ายนิเทศภายในโรงเรียน และร่วมรณรงค์โครงการโรงเรียนปลอดขยะ ชุมชนปลอดขยะ มีการจัดกิจกรรมการคัดแยกขยะในโรงเรียน โรงเรียนของเราจัดหาถังขยะแยกประเภทต่างๆ รณรงค์ให้นักเรียนทุกคนช่วยกันคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถัง และยังมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทุกเดือน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการดูแลรักษาความสะอาดในโรงเรียนด้วยครับ และนอกจากนี้ยังมีจุดเรียนรู้หรือแหล่งเรียนรู้จำนวน หก ฐานได้แก่ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะในโรงเรียน
กิจกรรมธนาคารขยะโรงเรียน จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม มีความรู้ความเข้าใจ สามารถคัดแยกขยะแล้วนำกลับมาเปลี่ยนเป็นเงินทุน และรู้วิธีการจัดการขยะรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพ
การดำเนินงานโดยมีคณะกรรมการกิจกรรมธนาคารขยะโรงเรียน โดยมีครูที่ปรึกษาและนักเรียนติดต่อประสานงานผู้รับซื้อ เพื่อนำขยะที่คัดแยกจากห้องเรียนบริเวณโรงเรียน และจากบ้านมาชั่งน้ำหนักจดบันทึกปริมาณกระดาษ ขวดพลาสติก ขวดแก้ว และพลาสติกทั่วไป โดยเจ้าหน้าที่คณะกรรมการจะจดรายงานและจำนวนเงินลงในสมุดบัญชีธนาคารขยะของนักเรียน จากนั้นรวบรวมนำมาเก็บไว้ที่ธนาคารขยะโรงเรียน เพื่อให้ร้านค้ามารับซื้อต่อไป
สอง ฐานการเรียนรู้น้ำหมักรักโลก
สวัสดีครับ พวกเราจากฐานน้ำหมักรักโลก การทำน้ำหมักมีวิธีการทำดังนี้นะครับ
หนึ่ง นำต้นกล้วยและเหง้ากล้วยมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อง่ายต่อการย่อยสลาย สอง ใส่กากน้ำตาลลงไป เพื่อเป็นอาหารให้จุลินทรีย์หรือต้นกล้วยและเหง้ากล้วย สาม ใส่สารเร่งพอดอสอง ห้าสิบกรัม ปริมาณสองซอง สี่ คนให้เข้ากันแล้วปิดฝาถังให้สนิท หมักไว้เจ็ดวัน ยังไม่ต้องใส่น้ำ ห้า เปิดฝาเติมน้ำสะอาดสิบลิตร คนให้เข้ากัน แล้วหมักต่อไปนาน สิบห้าถึงสามสิบ วัน จึงสามารถนำน้ำหมักมาใช้ได้ กิจกรรมน้ำหมักชีวภาพจากพืชในท้องถิ่น เป็นกิจกรรมที่นำพืชในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ใหม่ จึงช่วยลดปริมาณขยะอินทรีย์ ช่วยลดค่าใช้จ่าย และทำให้ประหยัดเงิน เพราะสามารถใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ รวมทั้งเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนตระหนักถึงสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราสามารถนำน้ำหมักไปฉีดพ่นพืชผลทางการเกษตร ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามได้ดี และช่วยเพิ่มผลผลิตได้ด้วยครับ
สาม ฐานการเรียนรู้ดินสวยด้วยไส้เดือน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับฐานดินสวยด้วยไส้เดือนกันครับ
โรงเรียนของเรามีขยะเปียกจำนวนมากและยังมีมูลสัตว์ที่ส่งกลิ่นเหม็น เราจึงใช้ไส้เดือนช่วยย่อยสลายขยะเปียกให้เรา
ก็เพราะว่าเมื่อไส้เดือนกินเศษขยะเปียกลงไป ก็จะขับถ่ายออกมาเป็นปุ๋ย เราเรียกว่าปุ๋ยมูลไส้เดือน ซึ่งเป็นปุ๋ยชีวภาพชั้นดี เหมาะสำหรับการนำไปใช้เพื่อปรับปรุงดิน และใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ค่ะ
นอกจากนี้ไส้เดือนยังขับถ่ายของเหลวออกมาคือปุ๋ยน้ำหรือฉี่ไส้เดือน เป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพ มีคุณสมบัติสามารถดับกลิ่นกองขยะที่ส่งกลิ่นเน่าเหม็นได้
อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มแร่ธาตุอาหาร ฮอร์โมน สร้างจุลินทรีย์ในดินที่เป็นประโยชน์ต่อพืชด้วยค่ะ
สี่ ฐานการเรียนรู้ กินผักดี ชีวีปลอดภัย
นี่นะคะก็จะเป็นฐานการเรียนรู้กินผักดีชีวีปลอดภัยนะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้การปลูกผักสวนครัวปลอดสารเคมีเพื่อให้ผักเจริญเติบโตนะคะ และนำเศษอาหารของนักเรียนที่กินเหลือมาทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะ เพื่อมาฉีดพ่นให้ผักเจริญเติบโต และปลอดสารเคมีค่ะ และเป็นการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ผลการดำเนินกิจกรรม หนึ่ง นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงในกิจกรรมการปลูกผักปลอดสารพิษ สอง นักเรียนมีความภาคภูมิใจในผลงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ สาม นักเรียนได้รับประทานผักที่ไร้สารพิษจากโครงการอาหารกลางวันโรงเรียน สี่ นักเรียนมีรายได้เสริมจากการจำหน่ายผักปลอดสารพิษ เพื่อต่อยอดการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
ห้า ฐานการเรียนรู้ ขยะแปลงร่าง
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากฐานขยะแปลงร่าง วันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการทำถาดผลไม้จากไม้ไอติมกันนะคะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม้ไอติม สอง กาวลาเท็กซ์หรือกาวแท่งพร้อมปืนยิงกาว สาม มีดคัตเตอร์ค่ะ สำหรับวิธีการทำถาดผลไม้จากไม้ไอติม มีวิธีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นำไม้ไอติมมาเรียงเป็นแพแล้วติดกาวสำหรับทำก้นถาด สอง นำไม้ไอติมมาวางพาดสลับไปมา แล้วติดกาวให้แน่นตามรูปทรงที่เราต้องการ สาม นำไปผึ่งลมเพื่อให้กาวแห้ง สี่ นำไปใส่ผลไม้หรือสิ่งของที่เราต้องการ นักเรียน ครู และบุคลากร ได้ตระหนักถึงการนำสิ่งของเหลือใช้นำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อลดขยะในโรงเรียน โดยการนำมารีไซเคิลเป็นของใช้ต่อไป
หก ฐานการเรียนรู้ธนาคารน้ำใต้ดิน
ที่มาในการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน ขึ้นมาในบริเวณโรงเรียนของเรานะครับ ซึ่งในช่วงฤดูฝน บริเวณโรงเรียนของเรามีจุดที่น้ำขัง ไม่สามารถระบายได้ เราจึงได้นำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดมาใช้แก้ปัญหาน้ำท่วม ซึ่งประโยชน์จากธนาคารน้ำใต้ดินมีมากมาย เช่น ลดน้ำท่วมขังในช่วงหน้าฝน และกำจัดแหล่งน้ำขัง เพาะพันธุ์ยุงลายอีกด้วยนะครับ วิธีสร้างธนาคารน้ำใต้ดิน ขั้นตอนแรก สำรวจจุดรวมน้ำ หรือจุดที่พบน้ำท่วมขัง จากนั้นขุดบ่อให้ทะลุชั้นหน้าดิน ขนาดและความลึกของบ่อขึ้นอยู่กับสภาพและชั้นดินของแต่ละพื้นที่ ขั้นต่อมาใส่อิฐหรือหินลงไปในก้นบ่อพอประมาณ จากนั้นตั้งท่อ พี วี ซี วางตรงกลางบ่อ เก้าสิบ องศา เพื่อเป็นท่อระบายอากาศ และเป็นตัวช่วยการซึมของน้ำภายในบ่อ ขั้นตอนต่อมาเติมเศษวัสดุในช่องว่างด้านในให้เต็ม เช่น เศษหิน หรือเศษวัสดุที่ไม่ย่อยสลาย และไม่ปนเปื้อนสารเคมี และคลุมด้วยผ้าไนลอน หรือผ้าสแลม ผิวหน้าชั้นหนึ่ง ขั้นตอนสุดท้าย ปูทับด้วยวัสดุหยาบหรือก้อนหิน และตามด้วยหินขนาดเบอร์หนึ่ง หนา สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร จนเสมอปากบ่อ เพื่อกรองให้น้ำไหลซึมลงไปในใต้ดินได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถแก้ปัญหาบริเวณน้ำท่วมขังอย่างมีประสิทธิภาพแล้วครับ
โรงเรียนของเราได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรี ในการเข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ได้จัดทำข้อตกลงร่วมกัน หรือ เอ็ม โอ ยู กับชุมชน และหน่วยงานต่างๆ เพื่อร่วมกันดำเนินการด้านโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ และโรงเรียนปลอดขยะสู่ชุมชนปลอดขยะ โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น ร่วมรณรงค์ อบรมให้ความรู้ โครงการโรงเรียนปลอดขยะ ชุมชนปลอดขยะ ธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด การทำเสวียนต้นไม้ การทำหลุมขยะเปียก การเลี้ยงไส้เดือน กิจกรรมการเดินรณรงค์การคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถัง ตลอดจนสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำโครงการอีกด้วยครับ สำหรับการดำเนินกิจกรรม โรงเรียนปลอดขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส
โรงเรียนของเราจัดการขยะมูลฝอยจากแหล่งกำเนิดจนถึงการนำกลับมาใช้ประโยชน์ และการนำส่งไปกำจัดอย่างถูกต้อง โดยใช้หลักการดังนี้ หนึ่ง Reduce คือ การลดปริมาณการใช้ เช่น การลดปริมาณการใช้ขยะพลาสติกและโฟม สอง Reuse คือ การใช้ซ้ำ เช่น การใช้กระดาษสองหน้า สาม Recycle คือ การนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น การทำน้ำหมักชีวภาพ การนำกล่องนมมาทำกระเป๋า นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังมีวิธีการส่งเสริมจิตสำนึกและพฤติกรรมของนักเรียนด้านการจัดการขยะ โดยใช้กระบวนการ ลิปซี่โมเดล โดยเน้นการสร้างกลุ่มแกนนำ การใช้นวัตกรรมในการแก้ปัญหา การมีส่วนร่วม และการสร้างเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง
โรงเรียนของเราได้ดำเนินการในการจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
โดยการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การรับประทานอาหารอย่างพอประมาณ เลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่รับประทานอาหารที่ทำให้ท้องเสีย และรู้ว่าอาหารที่รับประทานมีประโยชน์หรือโทษอย่างไรบ้าง
ผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียน เราจะเห็นได้ว่าปริมาณขยะในโรงเรียนลดลง
นักเรียนมีความรู้ในการคัดแยกขยะได้ถูกต้อง ผลมาจากการที่นักเรียนมีจิตสำนึก ตระหนักถึงเรื่องความสะอาดและการรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน นักเรียนรู้จักนำสิ่งของเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของใช้ รู้จักการใช้ประโยชน์จากของเหลือใช้ เป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยลดขยะได้ จากการดำเนินงานด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนของเราประสบผลสำเร็จอย่างยั่งยืนดังนี้ครับ หนึ่ง รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับทอง ลำดับที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง รางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ระดับดีเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ระดับดีเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สี่ รางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ระดับดีเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และระดับดีมาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ห้า รางวัลหนึ่งผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม เรื่อง มัลเบอร์รี่โปรดักต์ โดยใช้รูปแบบนาสีโมเดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเหรียญทองแดง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเหรียญเงิน หก รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง บริษัทสร้างการดี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ และการรักษาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ ห้าสิบเก้า ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและชุมชน ที่ร่วมกันสร้างสรรค์ให้โรงเรียนของเรามีสิ่งแวดล้อมที่สวยงามอย่างยั่งยืน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ